ค่ะสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนใบความรู้ที่ สองจุดหนึ่ง เรื่องการแจกแจงความถี่ของข้อมูล ก็คือรายละเอียดของใบความรู้นี้อาจารย์ได้ นำขึ้น Google Class Google Classroom ห้องเราแล้วนะครับ ใบความรู้นี้เราจะเรียนด้วยกันสองคาบ ก็คือคาบแรกก็จะเรียน จะเรียนเกี่ยวกับการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดย โดยที่เราจะไม่จัดข้อมูลเป็นกลุ่ม แล้วก็คาบที่สองเราก็จะเรียนในเรื่องของการสร้างตารางแจกแจงความถี่ โดยจัดเป็นกลุ่มหรือเป็นอันตรภาคชั้น อ่ะโอเค รายละเอียดแล้วก็จะเข้าไปเรียนข้างในกัน อ่ะหัวข้อใหญ่ก็คือการแจกแจงความถี่ของข้อมูล การแจกแจงความถี่ก็จะเป็นวิธีหนึ่งทางสถิติ ในการจัดข้อมูลที่มีอยู่หรือเก็บรวบรวมมาได้อยู่เป็นพวกๆ เพื่อสะดวกในการนำเสนอข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้น การแจกแจงความถี่มักจะทำเมื่อข้อมูลที่จะศึกษาหรือวิเคราะห์นั้นมีจำนวนมากหรือข้อมูลมีซ้ำกันอยู่มาก เพราะจะช่วยให้ประหยัดเวลาและสรุปผลให้ชัดเจน และเหมาะที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป จำนวนที่แสดงว่าค่าที่เป็นไปได้ของแต่ละค่าว่าจะเกิดขึ้นกี่ครั้งเรียกว่าความถี่ สรุปก็คือความถี่คืออะไรครับ ความถี่ที่เราเรียกว่าความถี่ที่จะอ่าเป็น ที่จะเรียนมันก็คือ จำนวนที่แสดงว่าค่าที่เป็นไปได้ในแต่ละค่าว่าจะเกิด ขึ้นกี่ครั้งอ่าเกิดขึ้นซ้ำๆกันกี่ครั้งเรียกว่าความถี่ อ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราก็ อาจจะยังมองไม่เห็นภาพตอนนี้อ่ะโอเค เรามาดู ตัวอย่างการกระทำดังกล่าวทำให้ข้อมูลเป็นระเบียบง่ายต่อการอ่าน ถ้าเขาบอกว่าถ้าข้อมูลชุดหนึ่งประกอบไปด้วยคะแนนสอบ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม สี่ ห้า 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 หก และ เจ็ด จะเห็นว่าข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมด สิบ ค่า ถามว่าถามว่ามีคนสอบ มีคนสอบกี่คน ก็คือมีคนสอบอยู่ทั้งหมดกี่คนครับ เราก็นับค่าไป มีกี่ค่า อ่ะ มีอยู่เจ็ด เออ มีอยู่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แสดงว่ามีอยู่ สิบ คนที่สอบ อ่ะโอเค ถูกปะ ทีนี้เรามาสังเกตว่าศูนย์ ค่าที่สังเกตศูนย์เราจะสังเกตเห็นว่ามีกี่ค่าในจำนวนชุดข้อมูลนี้ศูนย์มีหนึ่งค่า อ่ะแสดงว่า คนที่สอบได้คะแนนศูนย์มีความถี่เท่ากับหนึ่งคนมีความถี่เท่ากับหนึ่งเพราะว่ามีอยู่หนึ่งคนที่สอบได้ศูนย์ อ่ะเขาเรียกความถี่นะ และเรามาสังเกตคนที่สอบได้หนึ่งคะแนนมีอยู่จำนวนกี่คนครับจำนวนหนึ่งคนหนึ่งจำนวนแสดงว่าคนที่สอบได้หนึ่ง มีความถี่เท่ากับหนึ่ง เพราะว่าสอบได้หนึ่งคะแนนมีอยู่หนึ่งคนไง ถูกไหม อ่ะ ต่อไปเรามาสังเกต ค่าคนที่ได้สามคะแนนเราจะเห็นว่า ข้อมูลคนที่ได้สามคะแนนมีกี่ข้อมูลก็มีสองข้อมูลแสดงว่ามีสองคนที่สอบได้สามคะแนนดังนั้นความถี่ของคนที่ได้สามคะแนนมีความถี่เป็นสองอ่ะแล้วคนที่ได้สี่ล่ะคนที่ได้สี่ก็มีหนึ่งแสดงว่า คนที่ได้สี่มีความถี่ เป็นหนึ่งคนก็คือมีหนึ่งคนที่สอบได้สี่ สังเกตคะแนนห้าคะแนนมีอยู่สามจำนวน แสดงว่ามีสามคนที่สอบได้ห้าคะแนนดังนั้นความถี่ของจำนวนคนที่สอบได้ห้าคะแนนมีความถี่เท่ากับสาม ส่วนหกคะแนนก็มีอยู่หนึ่งความถี่เท่ากับหนึ่งและสังเกตเจ็ดคะแนนอยู่มีอยู่หนึ่งจำนวน ก็คือมีเจ็ดคะแนนคือมีหนึ่งคนที่สอบได้ คะแนนเจ็ดคะแนนเรียกว่าความถี่เท่ากับหนึ่ง อ่ะ เมื่อชุดข้อมูลดังกล่าวเราวิเคราะห์มาได้อย่างนี้เราจะมาสร้างเป็นตารางแจกแจงความถี่ ก็คือ ช่องข้างบนจะเป็น เราจะกำหนดเป็นคะแนนส่วนช่องด้านล่างเราจะกำหนดเป็นความถี่ความถี่สัญลักษณ์คืออะไรครับสัญลักษณ์คือ F F ย่อมาจากอะไรย่อมาจากคำว่า frequency อ่ะโอเค อ่ะช่องคะแนน ช่องคะแนนมันมี เราให้เริ่มเป็นศูนย์ เป็นหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดก็คือกำหนดคะแนนที่เป็นไปได้ไงกำหนดคะแนนที่เป็นไปได้ก็คือมีอยู่กี่ค่าที่เป็นไปได้ก็คือมีอยู่เจ็ดค่าก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถามว่าเราจะเรียงเราจะเรียงตั้งแต่ศูนย์ถึงเจ็ดได้ไหมเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถึงแม้สองไม่มีแล้วก็เรียงเราสามารถทำได้แต่เราเราจะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นก่อนว่าเราจะสร้างเป็นความถี่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวในคาบถัดไปก็อาจจะพูดถึงแต่ไม่เป็นไรอ่ะเราสร้างในค่าที่เป็นไปได้ก่อน เราก็ใส่คะแนนที่ได้ไปดังนั้นมาดูตรงช่องความถี่ ความถี่ก็คือคนที่สอบได้ศูนย์คะแนน คนที่สอบได้ศูนย์คะแนน มีกี่คนครับมีอยู่หนึ่งคนดังนั้นความถี่ที่เราวิเคราะห์ได้คือเท่าไหร่ก็คือหนึ่ง ถูกปะ อ่า ส่วนคนที่ได้สองคะแนน เอ้ยส่วนคนที่สองได้คะแนนไม่มีนะส่วนคนที่สอบได้หนึ่งคะแนนมีกี่คนมีอยู่หนึ่งคนดังนั้นความถี่ก็เลยเป็นหนึ่ง คนที่สอบได้สามคะแนนมีกี่คนครับมีอยู่สองคน ดังนั้นความถี่เป็นสองคนที่สอบได้สี่คะแนนมีอยู่หนึ่งคนความถี่ก็เลยเป็นหนึ่ง คนที่สอบได้ห้าคะแนนมีอยู่สามคนดังนั้นความถี่จึงเป็นสาม คนที่สอบได้หกคะแนนมีอยู่หนึ่งคนดังนั้นความถี่จึงเป็นหนึ่ง คนที่สอบได้เจ็ดคะแนนมีอยู่หนึ่งคนดังนั้นความถี่ต้องเป็นหนึ่ง อ่ะนี่ก็คือตัวอย่างในการเกริ่นเรื่องของการสร้างตารางแจกแจงความถี่ตอนนี้พวกเราก็รู้ความหมายของคำความความหมายของความถี่แล้วเนาะก็คือ อะไรนะเป็นข้อมูลที่แสดงค่าซ้ำๆกันว่ามันมีกี่ค่าที่ซ้ำกันถูกปะเขาเรียกว่าความถี่ ก็คืออย่างห้าคะแนนเนี่ยมีการซ้ำกันอยู่กี่ครั้งสามครั้งเห็นไหม เห็นไหมแสดงความถี่เป็นสาม สามครั้งหรือมีสามคนที่ว่าได้ห้าคะแนน อ่ะอันนี้ก็พอพอจะเข้าใจแล้วเนาะ อ่ะตัวนี้อ่ะเรามาดู เรามาดูคาบนี้เราจะขึ้นเรื่องการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยไม่จัด อ่าโดยโดยไม่จัดเป็นกลุ่มข้อมูลอันนี้คือชั่วโมงนี้เราจะเรียนกันในเรื่องนี้นะครับ คำว่าการสร้างตารางโดยไม่จัดเป็นกลุ่มข้อมูล มันก็เป็นการเขียนข้อมูลที่เก็บมาได้ที่มีซ้ำๆกันโดยมีการจัดเรียงให้อยู่ในพวกพวก จะช่วยให้เราบอกรายละเอียดต่างๆหรือข้อสรุปนั้นอย่างรวดเร็ว วิธีนี้เหมาะสำหรับอันนี้เน้นย้ำนะครับเป็นวิธีนี้เหมาะสำหรับที่มีจำนวนไม่มาก และมีข้อมูลซ้ำกันอยู่ดังตัวอย่างคือตรงนี้ต้องบอกความหมายนิดนึงว่า คำว่าวิธีนี้เหมาะสำหรับข้อมูลที่ไม่มีจำนวนมากอย่างเช่นคือมันมีการกระจายที่ไม่ห่างกันมากอย่างเช่นค่าต่ำสุดและค่าต่ำสุดมันแบบ คือมันมันมันไม่ได้ห่างกันมากอย่างเช่นค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้มันสิบ ค่าสูงสุดของข้อมูลชุดนี้มันยี่สิบเห็นไหมเราสามารถ สร้างตารางแจกแจงความถี่โดยกำหนดคะแนนเป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบได้เลย ถูกไหมนี่แหละเขาเขาถึงบอกว่าไม่จัดเป็นกลุ่มก็คือไม่ได้จัดเป็นช่วงนั่นแหละก็คือเราไม่ได้กำหนดช่วงคะแนนคือเราสามารถรู้ได้เลยว่า มีอยู่ห้าคนได้คะแนนเท่านี้นะคือระบุไปเลยว่ามีอยู่ห้าคนสมมติว่าได้คะแนนสิบคะแนนอย่างเงี้ย ถูกปะมันมันสามารถระบุคะแนนได้เลยอันนี้ก็เลยเราก็เลยจะไม่จัดเป็นข้อมูลเป็นกลุ่ม มาดูตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม ห้า จำนวนสี่สิบคนเป็นดังนี้ คือสี่สิบคน ก็คือคนแรกได้เท่าไหร่คนแรกได้สิบสี่คนที่สองได้สิบสามคนที่สามได้สิบสองคนที่สี่ได้สิบหกแบบนี้ไปเรื่อยๆคือเรารู้ จนไปถึงคนสิบคนสุดท้ายได้กี่คะแนนครับได้สิบหกถูกปะ คนสุดท้ายได้สิบหก ถ้าอาจารย์ไม่ได้กำหนดอาจารย์ไม่ได้กำหนดมาให้ว่ามีคนเข้าสอบสี่สิบคนนักเรียนสามารถรู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงครับนักเรียนสามารถนักเรียนสามารถมานับได้เลยมานับว่ามันมีกี่ข้อมูลมีกี่คะแนน คือ หนึ่งเอ่อสิบสี่คะแนนเนี่ยก็มีหนึ่งคนที่สอบได้คะแนนสิบสี่ถูกปะเราก็มาดูว่ามีมีมีชุดข้อมูลชุดเนี้ย มีตัวเลขกี่ตัวเลขมีกี่ค่าเออมันก็คือจำนวนคนที่เข้าสอบ มันก็คือคะแนนคะแนนของคนที่เข้าสอบถูกไหม อ่ะก่อนอื่นวิธีสร้างตารางแจกแจงความถี่เรามาดู วิธีทำนำคะแนนสอบของนักเรียนสี่สิบคนมาเขียนให้อยู่ในรูปตารางแจกแจงความถี่สำหรับทุกค่าของคะแนนที่เป็นไปได้ดังนี้ อ่ะเรามาดู มาดูขั้นตอนการสร้างตารางแจกแจงความถี่ขั้นที่หนึ่งเขาว่าไงหาคะแนนต่ำสุดและคะแนนสูงสุดของข้อมูล ได้คะแนนต่ำสุดคือสิบสองถูกปะคะแนนต่ำสุดคือสิบสอง อ่ะอ่ะอ่ะลบลบ เลอะเทอะ อ่ะคะแนนต่ำสุดคือสิบสองถูกไหม อันนี้ถูกไหม อ่ะถูกต้องจากชุดข้อมูล ก็คือเรา อ่ะ อ่ะต่ำสุดคือสิบสองและคะแนนสูงสุดล่ะ คะแนนสูงสุดคือเท่าไหร่ สิบเก้าถูกปะเนี่ยสิบเก้าอ่ะจริงไหมอันนี้จริงนะ จริงนะก็คือครูพิสูจน์มาแล้ว ดูแล้วว่ามันจริง อ่ะ ขั้นที่หนึ่งก็คือดูว่าคะแนนต่ำสุดคือเท่าไหร่คะแนนสูงสุดคือเท่าไหร่ อ่ะขั้นที่สองเขาบอกว่าอะไรเขียนคะแนนทั้งหมด เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก และจากมากไปหาน้อยก็ได้อะไรเงี้ยแต่คุณครูขอแนะนำให้เรียงจากน้อยไปหามากดีกว่าเพื่อความสวยงามขั้นนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ในการ ในการเขียนเพราะว่าอาจจะเสียเวลาถ้าใครสามารถไล่ได้ก็ ก็ไล่ไปเลยก็คือยังไงล่ะก็คือ ดูไปเลยว่ามันมีกี่ค่าอะไรเงี้ยก็คือขั้นนี้แค่จะให้เราดูว่าสมมุติว่าเริ่มจากสิบสองถูกไหมสิบสองมีกี่ค่าก็เขียนไปมันจะทำให้เราง่ายขึ้นต่อการต่อการทราบถึงความถี่ ถูกปะสมมุติว่ามีสิบสองเรียงกันสามค่าแสดงว่าคนที่สอบได้สิบสองคะแนนมีอยู่สามคนอะไรเงี้ยมันง่ายต่อการดูความถี่แต่ค่าใครสามารถค่อยๆไล่ไปขีดขีดค่าไปอย่างเงี้ยก็ก็สามารถทำได้เลยก็ตัดขั้นที่สองนี้ออกไป ต่อไปขั้นที่สามเขาบอกว่าสร้างรอยขีดหรือ รอยคะแนนโดยพิจารณาว่าในแต่ละคะแนนที่สอบได้มีกี่คนถูกไหมโดยถ้าสอบได้หนึ่งคนเราจะเราจะขีดกี่ขีดก็คือขีดหนึ่งขีดได้สองได้สอบได้ อ่าสอบได้คะแนนนั้นมีอยู่สองคนแล้วก็ขีดสองขีดในช่องคะแนนนั้น ถูกปะอ่ะอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรามาดู คนที่สอบได้สิบสองคะแนนมีอยู่กี่คนมีอยู่สองคนดังเอ้ยมีอยู่สามคนถูกปะดังนั้นเราก็จึงขีดขีดสามขีด ขีดสามขีดซึ่งขีดสามสี่ขีดสามขีดนี้หมายถึงอะไรหมายถึง ความถี่ก็คือหมายถึงจำนวนรอยขีดถูกไหมก็คือมีอยู่สามคนที่สอบได้สิบสองคะแนนอย่างเงี้ย อีสามตัวนี้แหละเขาเรียกว่าความถี่ อ่ะคนที่สอบได้สิบสามคะแนนมีอยู่กี่คน เราก็ขีดไปห้าขีดแสดงว่า รอยขีดห้าขีดนี้ก็หมายความว่ามีอยู่มีอยู่ห้าคนที่สอบได้สิบสามคะแนนถูกไหม คนที่สอบได้สิบสี่คะแนนแหละมีกี่ขีด เราก็ไปไล่ดูว่าคะแนนที่ซ้ำสิบสี่คะแนนมีอยู่กี่มีอยู่กี่คะแนนที่ซ้ำกันซ้ำกันกี่ครั้ง อ่าซ้ำกันกี่ครั้งดีกว่าอ่ะมันซ้ำกันอยู่แปดครั้งก็หมายความว่าความถี่ของเขาเท่ากับแปดก็คือมีอยู่แปดคนที่สอบได้สิบสี่คะแนน สิบห้าคะแนนมีกี่ขีดมีอยู่เก้าขีดมีเก้าคนที่สอบได้สิบห้าคะแนน สิบหกคะแนนมีกี่ขีด อ่ะสิบหกคะแนนมีอยู่เจ็ดขีดหมายความว่ามีอยู่เจ็ดคนที่สอบได้สิบหกคะแนนสิบเจ็ดคะแนนมีอยู่กี่ขีด ซ้ำกันอยู่ห้าครั้งมีอยู่ก็เลยเขียนเป็นห้าขีดห้าขีดก็แสดงว่ามีห้าคนที่สอบได้คะแนนสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดทำไมไม่มีรอยขีดเลยเพราะว่าอะไรครับ ใช่เพราะว่าสิบแปดไม่มีใครที่สอบได้สิบแปดเลยดังนั้นเราจะไม่ขีดความถี่ความถี่หรือรอยขีดก็เลยเป็นเท่าไหร่ ก็เลยเป็นศูนย์แบบนี้ นี่แหละนี่แหละที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นว่า ว่าคือคะแนนเราสามารถเขียนเรียงไปได้ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องขีดหรือหรือใส่ความถี่เป็นศูนย์นั่นเองก็คือเคยก็คือเกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนี่คือตัวอย่างชัดเจนก็คือคนที่อ่าต่อไปสิบเก้าคะแนน สิบเก้าคะแนนมีกี่ขีดสามขีดก็แสดงว่ามีสามคนที่สอบได้สิบเก้าคะแนนอ่ะ มีคะแนนยี่สิบไหมไม่มีเพราะว่าจากการที่เราดูว่าค่าต่ำสุดคือเท่าไหร่ค่าสูงสุดคือเท่าไหร่นี่แหละเราจะมาใช้ในตรงนี้ก็คือเรารู้ว่าค่าต่ำสุดคือเท่าไหร่นะคือสิบสองเราก็เลยต้องเริ่มเขียนคะแนนเป็นไงเริ่มตั้งแต่สิบสอง เริ่มตั้งแต่สิบสองและคะแนนสูงสุดเท่ากับเท่าไหร่สิบเก้าดังนั้นต้องไปสิ้นสุดที่สิบเก้าถูกปะ นี่แหละที่ข้างต้นว่าตาราง เขาถึงเรียกว่าไม่จัดเป็นกลุ่มไม่จัดเป็นกลุ่มเพราะว่านี่เห็นไหมกลุ่มคะแนนมันมีความถี่ห่างกันไม่มากถูกปะ มันมีความถี่ไม่มากดังนั้นเราก็เลยเขียนไล่ตั้งแต่สิบสองถึงสิบเก้าได้เลยเราไม่ต้องจัดเป็นช่วงอ่ะ คือนี่แหละความหมายของคำว่าไม่จัดเป็นกลุ่ม อ่ะคือแบบนี้แหละสิบสองก็ใส่สิบสองไปเลยสิบสามก็คือสิบสามคะแนนไปเลยคือชัดเจนชัดเจนว่าคนคนเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ไปเลยอันนี้คือชัดเจน ส่วนความถี่ผลรวมของความถี่ทั้งหมดจะต้องรวมกันได้ทั้งหมดสี่เท่ากับจำนวนของคนที่เข้าสอบนะถ้าเราลองบวกกันแล้วถ้ามันไม่เท่าแสดงว่าเราจัดข้อมูลผิด รวมกันแล้วจะเพราะว่าความถี่นี้คือจำนวนคนที่สอบได้ ถูกไหมในความถี่ชั้นนั้นๆอ่ะโอเค ชัดเจน อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเขาว่าอะไร อ่ะเหนื่อยหรือยังอ่ะลองศึกษาเอง ศึกษาเองได้ไหมข้อนี้ เอออ่ะงั้นเรียนพร้อมกันก็ได้อ่ะมาดูตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าอะไรคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีคะแนนเต็มยี่สิบอ่ะคะแนนเต็มยี่สิบแล้วนะ คะแนนเต็มยี่สิบเป็นดังนี้คนแรกได้เท่าไหร่ได้สิบสี่คนที่สองสิบเก้าคนที่สาม สิบห้าไปจนถึงคนสุดท้ายยี่สิบ ครูถามว่ามีนักเรียนทั้งหมดที่เข้าสอบวิชาคณิตศาสตร์ ในครั้งนี้ก็คือ มีกลุ่มนักเรียนกี่คนที่เข้าสอบคณิตศาสตร์วิชานี้ เราสามารถรู้ได้ไง รู้ได้สิรู้ได้สิแล้วก็มานับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะข้างบนมีสิบแถว เอ้ยข้างบนมีสิบคอลัมน์ข้างเอ่อมีทั้งหมดสี่แถวดังนั้นรู้ได้เลยว่ามีสี่สิบคนมีสี่สิบข้อมีสี่สี่สิบคน อ่ามีสี่สิบคน รู้ได้เลยอ่ะต่อไป ต่อไปขั้นแรกขั้นแรกให้เราทำอะไรครับขั้นแรก จำได้ไหมขั้นแรกวิธีการสร้างตารางจำได้ไหมก็คือให้เราดูค่าต่ำสุดค่าสูงสุดถูกไหมข้อมูลชุดนี้ค่าต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะอยู่ที่สิบเอ็ด ค่าสูงสุดล่ะค่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ยี่สิบก็คือมีคนได้ยี่สิบเต็ม อ่าเรารู้แล้วนะ อ่าขั้นที่สองก็คือเรียงก็คือไม่จำเป็นที่บอกว่าเรียงจากน้อยไปหามากไม่จำเป็นต่อไปขั้นที่สามเราจะมาสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยขีดเป็นรอยขีดอ่าโดยสร้างรอยขีดนะ นะน้องนะ อ่าโอเค ในเราลองมาสร้าง อ่าอันนี้ก็สร้าง คือคะแนนต่ำสุดคือสิบเอ็ดดังนั้นเริ่มเขียนสิบเอ็ด ไปจนถึงคะแนนสูงสุดมีอยู่ยี่สิบคะแนน ก็เขียนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จนถึงยี่สิบได้เลยก็คือมันคือมันความถี่การกระจายความถี่มันไม่มันไม่ได้ห่างกันมากมันแบบมันมันใกล้กันแล้วก็สร้างตารางโดยไม่จัดเป็นกลุ่มแบบนี้อ่ะเราก็ไปดูชุดข้อมูลว่าคนที่สอบได้คะแนนสิบเอ็ดคะแนนมีอยู่กี่คนไหนมาลองไล่กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดังนั้นมีอยู่หกคนที่สอบได้สิบเอ็ดคะแนนเราก็เลยมาสร้างหกร้อยขีดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้อ่ะความถี่จำนวนคนก็เลยเป็นหกคะแนนอ่ะอันนี้ใส่ให้หน่อยว่ามันคือความถี่ก็ได้อ่ะความถี่ อ่ะความถี่ความถี่สัญลักษณ์ก็คือ F อ่ะโอเคก็ไปเรื่อยๆก็ดูชุดข้อมูลไปเรื่อยๆสิบสองก็สร้างเป็นมีอยู่สองคนที่สอบได้สิบสองก็สองร้อยขีดความถี่ก็เป็นสองแบบนี้อ่ะไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบ มีอยู่หนึ่งคนที่สอบได้ยี่สิบ อ่ะรวมความถี่แล้วต้องเท่ากับจำนวนคนที่เข้าสอบก็คือเท่ากับสี่สิบอ่ะเท่ากัน แสดงว่าถูก อ่ะโอเค ถึงตรงนี้มีใครสงสัยไหม อ่ะแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดครูได้ ครูได้นำขึ้น ในงานในคลาสรูมห้องเราแล้ว ก็ให้พวกเราไปดู นะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวทักไปถามทักถามในไลน์กลุ่มได้ก็สงสัยตรงไหนหรือทำแบบฝึกหัดไม่ได้ตรงไหนติดขัดตรงไหนเดี๋ยวก็ทักเข้าไปไลน์กลุ่มเพราะว่าอาจารย์ก็ นั่งรออยู่แล้ว นั่งรอให้พวกเรามาถามอยู่แล้ว อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ก็ต้องขอบคุณพวกเรามากที่เข้ามาเข้ามาเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียนก็อาจารย์ก็จะอัดเป็นคลิปสอนคลิปสอนลงไปใน YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ YouTube ไว้ให้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ